หลังจากไฟแล้วสิ่งที่ตามมาหลังจากหมอกก็คือมลพิษทางอากาศนั่นเองนะครับ ก็คือฝุ่น PM ทำให้ทางสหรัฐเนี่ยเขาก็รณรงค์ให้คนกลับมาสวมหน้ากากอีกครั้งหนึ่ง แต่ก็มีคนที่มาบอกเหมือนกันนะฝุ่น PM จากไฟป่าเนี่ยบอกไม่เป็นอันตรายด้วยนะเนี่ยเขาบอกฝุ่น PM จากไฟป่าไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์นะครับ ซึ่งคนที่มาพูดเนี่ยน่าสนใจมากนะครับ คนนี้ชื่อว่าสตีเวนมิลลอยนะครับ เป็นอดีตเจ้าหน้าที่สำนักงานปกป้องสิ่งแวดล้อมสหรัฐอเมริกา หรือ EPA นั่นเองนะซึ่งเป็นคนที่กำหนดเรื่องคุณภาพอากาศที่เรามาใช้เนี่ยแหละว่าตรงไหนสีม่วงวันไหนสีแดงที่อันตรายเนี่ยเอามาจากหน่วยงานนี้แต่ต้องบอกว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่ของ EPA เนี่ย ในช่วงคณะทำงานเปลี่ยนผ่านของรัฐบาลโดนัลด์ทรัมป์ โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็คือเป็นตัวแทนของริพับลิกันนะซึ่งพรรคเนี่ย เขาก็เรียกว่าต่อต้านแนวคิดเรื่องการมีอยู่ของการเปลี่ยนแปลงสภาวะสิ่งแวดล้อมอยู่แล้วนะเขามองว่า มันไม่ใช่ climate change หรอกมันแค่ season change นะก็คือ อากาศเนี่ยฤดูเนี่ยเขาเปลี่ยนอยู่แล้วเป็นเรื่องปกตินะมันไม่ได้เรื่องน่าตกใจอะไร ซึ่งต้องบอกว่ารายการนี้เกิดขึ้นได้เพราะว่า ของ Fox เนี่ยเขามีคู่แข่งอยู่นะก็คือสถานีที่ทางทรัมป์เขาไม่ชอบคือ CNN คือ CNN เนี่ยเขาก็ไปรายงานข่าวเรื่องหมอกควันเนี่ยแหละครับแล้วผู้ประกาศเนี่ยเขาก็ไม่ใส่หน้ากาก บอกอย่าเตือนเลยนะเนี่ยตอนนี้คุณเนี่ยต้องไปสวมหน้ากากด้วยนะเวลาออกสถานที่สาธารณะเพราะว่ามันจะมีฝุ่น PM อยู่นะ PM 10 PM 2.5 เนี่ย คุณต้องกลับมาใส่อีกครั้งหนึ่งซึ่งทางผู้ดำเนินรายการและแขกเนี่ยของ Fox เนี่ยก็หัวเราะกันใหญ่เลยนะเหมือนว่าผู้สื่อข่าวช่องนี้จะชอบใส่หน้ากากกันเหลือเกินครับ ทางผู้ดำเนินรายการก็ถามว่าตกลงฝุ่นจากไฟป่าเนี่ยอันตรายไหม สตีเวนมิลลอยก็บอกโอ้ยไม่ต้องใส่หรอกเพราะว่ามันไม่ใช่ฝุ่นจากท่อไอเสียนะมันเป็นจากไฟป่ามันเป็นฝุ่นจากธรรมชาติไม่เป็นอันตราย แต่อ้างด้วยว่าไอ้ฝุ่น PM ซึ่งเป็นที่สนใจของสาธารณชนหลังจาก EPA เนี่ยเปิดประเด็นขึ้นมาในทศวรรษที่ 90 เท่านั้นเองนะฮะทั้งที่ก่อนนั้นเนี่ยก็มีฝุ่นเนี่ย PM มันมีอยู่แล้วไม่เห็นมีใครเป็นอะไรกันเลย และยังมีการวิจารณ์ด้วยนะครับว่างานวิจัยของ EPA เองนะฮะก็ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ซ้ำว่าฝุ่น PM เนี่ยมันส่งผลต่อสุขภาพจริงหรือเปล่านะครับโดยบอกว่าการอ้างเรื่องอันตรายของฝุ่น PM จึงเป็นวิทยาศาสตร์ปลอมนะครับเขาใช้คำว่า junk science เหตุผลที่เขาใช้คำนี้เพราะว่าเขาเป็นเจ้าของเว็บไซต์ Junk Science ด้วยเหมือนกันนะเป็นเว็บไซต์ที่เขาตั้งขึ้นมาเพื่อโจมตีนักวิทยาศาสตร์กระแสหลักนั่นเองว่าพยายามจะเตือนภัยอันนู้นอันนี้เขาก็พยายามยกตัวอย่างของเขาเองนะว่ามันเป็นวิทยาศาสตร์ปลอม ซึ่งต้องบอกเลยว่าฝุ่น
อืม
PM เนี่ยอย่างที่เรารู้กันนะว่ามันก็เป็นเรื่องที่น่ากลัวนะ
ครับ
แต่มันก็มีชุดความคิดนี้บอกตกลงแล้ว เป็นสิ่งที่ EPA เพิ่งมาเตือนก่อนหน้านี้ก็ไม่เห็นมีอะไรเลยเราต้องไปความเข้าใจกันอีกสักครั้งหนึ่งนะฝุ่น
อืม
PM เนี่ยมันคืออะไรครับมันย่อมาจากคำว่า particulate matter นะเป็นละอองขนาดเล็กเป็นทั้งของเหลวก็ได้ของแข็งก็ได้นะครับลอยอยู่ในอากาศซึ่งรวมถึงควันจากไฟป่าด้วยนะฮะซึ่งศูนย์ควบคุมป้องกันโรคแห่งชาติสหรัฐหรือ CDC เนี่ยก็แบ่งที่สำคัญเอาไว้2แบบก็คือ PM 10นะครับก็คือฝุ่นที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางเล็กกว่า10ไมโครมิเตอร์เนี่ย อันนี้ถ้าเราสูดเข้าไปแล้วเนี่ยตาจมูกและลำคอจะเกิดอาการระคายเคืองในเบื้องต้น
ครับ
แต่ถ้าเป็นฝุ่น PM 2.5 เนี่ย ซึ่งเป็นฝุ่นที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 2.5 ไมโครมิเตอร์เนี่ยอันนี้ส่งผลเสียต่อสุขภาพอย่างมากเลยนะครับเพราะมันสามารถแทรกซึมเข้าไปอยู่ส่วนลึกของปอดแล้วก็เข้าไปอยู่ในกระแสโลหิตได้ด้วยนะครับพอเข้าไปอยู่ในกระแสเลือดแล้วเนี่ยโอ้โหมันไปได้ทุกส่วนของร่างกายเลยนะครับเรียกว่าเป็นที่มาของ
อืม ครับ
โรคมะเร็งปอดการพิการแต่กำเนิดนะครับทำให้เกิดหัวใจวายหัวใจเต้นผิดปกติกระตุ้นโรคหอบหืดนะทำให้การทำงานของปอดแย่ลงด้วยนะครับ ซึ่งทางโฆษกของ EPA แล้วเนี่ยเขาก็มาชี้แจงต่อทาง PolitiFact นะเป็น Fact Checker ที่ทำเรื่องนี้เขาบอกความเสี่ยงต่อสุขภาพของการสูดดมฝุ่น PM นะครับที่อยู่ในควันเนี่ย ได้รับการยืนยันจากงานวิจัยระดับ peer review หลายพันชิ้นงานวิจัยระดับ peer review ก็คือเป็นงานวิจัยที่มีผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบเรื่องความถูกต้องแล้วหลายพันชิ้นยืนยันว่าฝุ่น
ครับ
PM เนี่ยส่งผลต่อสุขภาพจริงๆครับซึ่งต้องบอกเลยว่าฝุ่น
อืม
PM เนี่ยถ้าในบริบทของสหรัฐเนี่ยเขารวมเป็น1ใน6มลพิษทางอากาศที่อเมริกาเนี่ยเขาออกกฎหมายควบคุมค่ามาตรฐานกลางเอาไว้นะอยู่ในพรบอากาศสะอาดของเขาหรือ Clean Air Act นั่นเอง ซึ่งออกมาตั้งแต่ปี 1970 แล้วที่มีการกำหนดค่ามาตรฐาน ซึ่งแต่ละรัฐบาลเนี่ย นะไม่ว่าจะเป็นฝั่งเดโมแครตนะอย่างภาพนี้ก็ลินดอนจอห์นสันหรือริพับลิกันอย่างอันนี้ริชาร์ดนิกสันหรือว่า จอร์จ H.W. บุชทุกคนต่างให้การสนับสนุนหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพรรคการเมืองฝั่งไหนก็ให้ความสำคัญกับพรบอากาศสะอาดหมดเลยนะครับซึ่งเขากำหนดมลพิษทางอากาศไว้6ตัวที่ว่าห้ามเกินมาตรฐานมีอะไรบ้างก็มีฝุ่น PM นะทั้ง 2.5 PM 10 คาร์บอนมอนอกไซด์ซัลเฟอร์ไดออกไซด์ไนโตรเจนไดออกไซด์สารตะกั่วแล้วก็โอโซนระดับพื้นดินซึ่งเป็นอันตรายของ อย่างกราฟอันนี้นะครับ มันบอกชัดเจนว่าการออกกฎหมายพรบอากาศสะอาดเนี่ยมันส่งผลต่อคุณภาพอากาศของสหรัฐอย่างไรต้องบอกว่า สหรัฐเนี่ยเป็นประเทศที่คุณภาพอากาศเขาดีมากๆนะทั้งที่เป็นประเทศอุตสาหกรรม เขาทำได้อย่างไรนะคำตอบคือมาจากพรบอากาศสะอาดนั่นเองครับอย่างกราฟตัวนี้จะเป็นการดูนะครับการลดปริมาณสาร6ตัวที่เขาบอกว่าต้องมีการควบคุมตั้งแต่ปี 1990 ถึง 2015 นะครับ ตัวแดงบนสุดเลยนะที่มันลดลงมาจนถึงเนี่ยรอยปะนี่คือมาตรฐานปัจจุบัน คือมาตรฐานอากาศของเขาเนี่ยจะมีการทบทวนทุก5ปีอันนี้คือของปัจจุบันนะ ตัวสีแดงอ่ะคือสารตะกั่วตอนแรกพุ่งสูงมากเลยนะสุดท้ายเนี่ยลงมา ต่ำกว่ามาตรฐานแล้วนะ ส่วนตัวสีเขียวเนี่ยน่าจะเป็น ซัลเฟอร์ไดออกไซด์เมื่อก่อนก็เยอะเหมือนกัน ก็ลงมาทุกตัวเนี่ยอยู่ในแนวโน้มที่ลงมาหมดเลยนะครับ อันนี้คือเหตุผลของความสำเร็จของการใช้กฎหมายเพื่อควบคุมคุณภาพของอากาศในประเทศอันนี้เขาใช้มาตั้งแต่โอ้โหเกือบ50ปีแล้วนะ ประโยชน์เห็นผลอย่างชัดเจนครับแต่ก็มีคนออกมาเรียกว่าต่อต้านบอกว่าสิ่งที่ทาง EPA ทำเนี่ยมันเหมือนทำให้คนกลัวเกินไปหรือเปล่าผลกระทบเนี่ยมันไม่ชัดนะครับก็คือสตีเวนมิลลอยเนี่ยเขาไปออกรายการของ Fox เนี่ยเขาบอกว่า การกำหนดมาตรฐานมลพิษทางอากาศของ EPA เนี่ยเมื่อใช้งานวิจัยเชิงระบาดวิทยาและการทดลองในอาสาสมัครสุขภาพดีก็คือเอาคนเนี่ยไปสูบสารพิษแล้วมาดูว่าผลกระทบเป็นอย่างไรจริงๆนะฮะเขาบอกผลงานหลายชิ้นเนี่ยไม่พบความสัมพันธ์ระหว่างฝุ่น PM ที่เชื่อมโยงกับปัญหาสุขภาพและการเสียชีวิตโดยตรงเขาบอกมันยังไม่ชัดขนาดนั้น ซึ่งคนที่ มีความกังวลกับมาตรฐานของ EPA เนี่ยก็ไม่ใช่แค่เขานะ รวมไปถึงหน่วยงานนี้นะครับ Clean Air Scientific Advisory Committee เป็นหน่วยงานกลางที่ให้คำปรึกษา EPA นะบางคนเนี่ยที่เป็นสมาชิกของหน่วยงานเนี่ยก็มีความกังวลกับแนวทางที่ EPA ใช้การกำหนดมาตรฐานมลพิษทางอากาศเหมือนกันคือว่ามันจะทำให้การลงทุน การทำอุตสาหกรรมเนี่ยมันมีอุปสรรคหรือเปล่านะคุณไปตั้งข้อกำหนดขนาดนี้ครับแต่อย่างไรก็ดีครับคนที่ไม่เห็นด้วยกับคนที่มาต่อต้าน EPA ก็มี หนึ่งในนั้นก็คือเป็นดร.ดันแคนโทมัสครับศาสตราจารย์กิตติคุณภาควิชาประชากรและวิทยาศาสตร์สาธารณสุขนะมหาวิทยาลัย Southern California คนนี้เป็นที่ปรึกษาของ Clean Air Scientific Advisory Committee อีกทีหนึ่งเหมือนกันนะก็เป็นที่ปรึกษาของที่ปรึกษานะเขาให้ความเห็นว่า จากการวิจัยโดยการสังเกตการการทดลองในอาสาสมัครสุขภาพดีและรวมถึงการทดลองในสัตว์นะครับเขาบอกเนี่ยแค่นี้เพียงพอแล้วที่จะยืนยันได้ว่ามลพิษทางอากาศเนี่ยส่งผลเสียต่อสุขภาพจริงนะครับ เขาย้ำด้วยนะว่าผู้กำหนดนโยบายสาธารณสุขเนี่ยไม่จำเป็นต้องรอการกำหนดนโยบายนะครับจนกว่าจะได้ข้อมูลชัดเจน จนไม่เหลือข้อโต้แย้งใดๆนะครับไม่จำเป็นต้องรอขนาดนั้น เพราะว่าการกำหนดนโยบายที่ล่าช้าเนี่ยเพราะมัวแต่รอหลักฐานที่สมบูรณ์แบบนะครับจะถือเป็นการกระทำที่ขาดความรับผิดชอบและเป็นอันตรายต่อสุขภาพของประชาชนด้วยนะครับเทียบง่ายๆอย่างวัคซีนโควิดเนี่ยถ้าเกิดจะรอให้แบบไม่มีอาการข้างเคียงเลยแล้วค่อยอนุมัติใช้เนี่ยโอ้โหเรียกว่า ป่านนี้เราอาจจะต้องใส่หน้ากากกันอยู่เลยนะฮะอันนี้คือก็มองว่ามองของโลกของความเป็นจริงเราคงจะหาข้อมูลที่มันชัดเจนแบบนั้นไม่ได้นะครับอย่างเช่นความสัมพันธ์ระหว่างมะเร็งปอดกับยาสูบเงี้ยกว่าจะรู้เนี่ยมันบางทีมันต้องใช้เวลาหลายสิบปีนะแต่ถ้าเกิดมีข้อมูลอะไรที่มันมีแนวโน้มแล้วเชื่อได้ว่าเป็นอันตรายต่อสุขภาพจริงๆอ่ะเขาแนะนำว่าไม่จำเป็นต้องรอหรอกนะสามารถกำหนดไปได้เลยว่าความเสียหายต่อสุขภาพจากฝุ่น PM เนี่ย ต้องระวัง ส่วนอีกคนหนึ่งครับผู้เชี่ยวชาญอีกคนหนึ่ง ไมเคิล ไคลแมนครับเป็นศาสตราจารย์ภาควิชาพิษวิทยาสิ่งแวดล้อมครับมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียเออร์วินครับ เขาก็ยืนยันว่ามีงานวิจัยจำนวนมากครับที่ยืนยันว่าฝุ่น PM 2.5 เนี่ย มีความสัมพันธ์ต่อการป่วยและการเสียชีวิตจากโรคหลอดเลือดหัวใจนะครับสอดคล้องกับงานวิจัยของ EPA ที่ใช้กำหนดค่ามาตรฐานของมลพิษทางอากาศเช่นเดียวกันก็เป็นผู้เชี่ยวชาญ2คนครับที่ยืนยันว่ามันมีความสัมพันธ์กันจริงๆนะระหว่างฝุ่น PM 2.5 กับปัญหาสุขภาพ นี่คือมาแย้งทางสตีเวนมิลลอยชัดเจนครับคำถามคือแล้วสตีเวนมิลลอยเนี่ยเป็นใครถึงมาแย้งสิ่งเหล่านี้ต้องบอกว่าเขาก็เป็นนักวิทยาศาสตร์เหมือนกันนะเรียนจบมาทางวิทยาศาสตร์เลยนะครับแต่อีกด้านหนึ่งเขาก็เป็นนักกฎหมายแล้วก็เป็น lobbyist ด้วยนะครับแล้วเป็น commentator ของสถานี Fox News แล้วก็เป็นผู้ก่อตั้ง Junk Science ด้วยนะครับ ต้องบอกว่าเขาเนี่ย ที่ผ่านมามีแนวคิดต่อต้านเรื่อง climate change อย่างชัดเจนครับแล้วก็ไม่เชื่อในผลกระทบจากควันบุหรี่มือสองด้วย ควันบุหรี่มือสองก็คือคนที่ไม่ได้สูบบุหรี่นะแต่อยู่ใกล้คนที่สูบบุหรี่แล้วก็มีความเสี่ยงว่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ เขาเรียกว่า second hand smoker นั่นเองอันนี้หลายคนอาจจะได้ยินมาแล้วเข้าใจว่าเป็นเรื่องที่พิสูจน์แล้วนะแต่เขาเนี่ยบอกไม่เชื่อนะครับไม่มีหลักฐานชัดเจนว่ามันจะเป็นจริง ซึ่งเวลามีใครอ้างอะไรที่มันขัดแย้งกับความเชื่อกระแสหลักที่มีนักวิทยาศาสตร์ยืนยันแล้วเนี่ยเราต้องไปดูด้วยนะว่าพื้นฐานเขาเป็นอย่างไร ต้องบอกว่าพื้นฐานแล้วเนี่ยสตีเวน วิลลอยเนี่ยเขามีความใกล้ชิดกับบริษัทน้ำมันแล้วก็บริษัทยาสูบนะครับ อันนี้เริ่มต่อจิ๊กซอว์ได้แล้วนะว่าทำไมเขาถึงออกมาต่อต้านสิ่งเหล่านี้นะเพราะว่า เขาเนี่ยมีส่วนได้ส่วนเสียนะมีความใกล้ชิดกับบริษัทที่เป็นน้ำมันแล้วก็ยาสูบดังนั้นมันคงเป็นเรื่องที่แปลกๆอยู่นะเขามาพูดถึงผลกระทบของบุหรี่อันนี้เขาก็ใช้หลักฐานของเขาว่ามันไม่มีหลักฐานชัดเจนขนาดนั้นว่ามันมีผลกระทบนะคือสิ่งที่เขาอ้างแต่จริงๆแล้วในวิทยาศาสตร์ทั่วไปเขาก็ยืนยันผลเสียจาก second hand smoker อย่างชัดเจนเหมือนกันครับซึ่งในสมัยที่โดนัลด์ทรัมป์นะเป็นประธานาธิบดีอย่างที่บอกไปนะครับคือสตีเฟน มิลลอยเนี่ยก็เป็นเจ้าหน้าที่ของ EPA เหมือนกันนะครับเขาเป็นผู้สนับสนุนให้ยุบคณะกรรมการพิจารณาปัญหาฝุ่นละอองครับหรือ Particulate Matter Review Panel ลงไปด้วยนะครับ คือเรียกว่าแสดงออกอย่างชัดเจนนะว่าไม่ยอมรับปัญหามลพิษทางอากาศที่วิทยาศาสตร์ให้การรับรองแล้วนะคือเขาปฏิเสธทันทีเลยนี่เรื่องบอกว่าเป็นเรื่องของการเมืองนะฮะเรื่องของวิทยาศาสตร์เนี่ยอาจจะ มองไปอีกชั้นหนึ่งแล้วมองไปเรื่องของการเมืองมากกว่าอันนี้เป็นตัวอย่างอันหนึ่งทำไมเวลาเราเห็นคนที่มีความรู้ผู้เชี่ยวชาญนะครับออกมาให้ความเห็นที่มันขัดแย้งกับทางวงการวิทยาศาสตร์ทั่วไปอันนี้ชัดเจนเลยต้องดูว่าเบื้องหลังเขาเนี่ย มีผลประโยชน์อะไรทับซ้อนหรือเปล่าอย่างคนนี้ก็ชัดเจนนะว่ามีความสัมพันธ์กับบริษัทน้ำมันแล้วก็บริษัทยาสูบดังนั้นที่เขาอ้างว่าไฟป่านะครับจากแคนาดาแล้วมันไม่มีความหมายนะครับไม่ได้อันตรายไม่จำเป็นต้องสวมหน้ากาก เขาก็มีความเชื่อของเขาก็เป็นคนที่ต่อต้านนะครับแนวคิดมลพิษทางอากาศแต่พื้นฐานเดิมอยู่แล้วนะแล้วเขามาออกช่อง Fox News Fox News ก็เป็นแนวคิดของอนุรักษ์นิยมที่ต่อต้านเรื่องของโลกร้อนอยู่แล้วด้วยนะดังนั้นจึงไม่แปลกทำไมถึงเขาพูดแบบนี้ดังนั้นเราเวลาเสพสื่อจากฝั่งนี้นะก็ต้องมีความรู้เข้าใจด้วยว่าทำไมเขาถึงพูดสิ่งที่มันตรงข้ามกับข้อมูลทางวิทยาศาสตร์